สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ตรง ถนน แพร่กษา จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงเทศบาลแพร่กษา ถนนแพร่กษา ฟ้าหลัวอยู่นะครับ ฟ้าหลัวมืด ไม่รู้หมอกหรือว่า ฝุ่นนะครับ ฟ้าหลัวฟ้ามืดอยู่นะครับ 8 โมงกว่าแล้วยังไม่สว่างเลยนะครับ ยังมืดอยู่นะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็ ปิด ผ้าปิดจมูกกันฝุ่นกัน ฝุ่นด้วยนะครับ 8 โมงกว่าแล้วยังมืดอยู่นะครับ ยังมืดยังฟ้าหลัวอยู่เลย ยังไม่มีแสงแดดเลยนะครับ จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ ไม่น่าใช่นะครับ มันมืด เหมือนมีหมอก หมอกฝุ่นหมอก ถ้าผ่านมาแถวแพร่กษาก็ ผ้าปิดจมูกผ้าอนามัยปิดจมูกด้วยนะครับ ได้ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไอ ออกกำลังกายในกลางแจ้งก็ยังไม่ได้นะครับ มีฝุ่นอีก ต้อง ผ้าปิดจมูก ให้ FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็ ผ่านมาถนนแพร่กษานะครับ วันนี้วันที่3นะครับ น่าจะเป็นฝุ่น นี่ถ่ายบริเวณ เทศบาลแพร่กษานะครับ
เลือกจริยาหลวงน้อยต้องกาเบอร์2
ขอบคุณครับที่ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ